พระไตรปิฎก ฉบับหลวง เล่มที่ 12 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 4 มัชฌิมนิกาย มูลปัณณาสก์ หน้า 87 ข้อ 151 ว่าด้วยผลแห่งการเจริญสติปัฏฐาน พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ฟังก่อน ภิกษุทั้งหลาย ก็หากว่า มีผู้ใดผู้หนึ่ง หากเจริญสติปัฏฐาน 4 นี้ ทำอย่างนี้ตลอด 7 ปี เขาควรหวังผลได้สองประการ หรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง คือ พระอรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมี ขันธปัญจกะเหลืออยู่ ก็เป็นพระอนาคามี 7 ปีจงยกไว้ หากผู้ใดผู้หนึ่ง พึงเจริญสติปัฏฐาน 4 นี้อย่างนี้ตลอด 6 ปี 5 ปี 4 ปี 3 ปี 2 ปี จนถึง 1 ปี 1 ปีจงยกไว้ ผู้ใดผู้หนึ่ง พึงเจริญสติปัฏฐาน 4 อย่างนี้ตลอด 7 เดือน เขาพึงหวังผลได้สองประการ หรืออย่างใดอย่างหนึ่ง คือ พระอรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อมีขันธปัญจกะเหลืออยู่ ก็เป็นพระอนาคามี 7 เดือนจงยกไว้ หากผู้ใดผู้หนึ่ง พึงเจริญสติปัฏฐาน 4 นี้อย่างนี้ ตลอด 6 เดือน ตลอด 5 เดือน 4 เดือน 3 เดือน 2 เดือน หรือตลอด 1 เดือน หรือครึ่งเดือน และครึ่งเดือนจงยกไว้ หากมีผู้ใดผู้หนึ่งพึงเจริญสติปัฏฐาน 4 นี้อย่างนี้ ตลอด 7 มื้อ เขาพึงหวังผลสองประการ อย่างใดอย่างหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อหากมีขันธปัญจกะเหลืออยู่ ກໍເປັນພະອະນາຄາມີ. ພິກສຸທັງຫຼາຍ, ຫົນທາງນີ້ເປັນທີ່ໄປອັນເອກ ເພື່ອຄວາມບໍລິສຸດຂອງເຫຼົ່າສັດ, ເພື່ອລ່ວງຄວາມໂສກ ແລະ ປະລິເທວະ, ເພື່ອຄວາມດັບສູນແຫ່ງທຸກ ແລະ ໂທມະນັດ, ເພື່ອບັນລຸທຳທີ່ຖືກຕ້ອງ, ເພື່ອທຳພະນິບພານໃຫ້ແຈ້ງ. ຫົນທາງນີ້ຄືສະຕິປັດຖານສີ່ປະການ ດັ່ງນີ້ແລ.